เป็นคนบ้าคนหนึ่งนะคะ บ้าๆบอๆไปวันๆแต่ว่าไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังเราทำธุรกิจเท่าไหร่ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งด้วยบีมรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตนั้น มันก็คือปัญหาและอุปสรรค คนที่สบายคือคนที่ตายแล้ว ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ตราบใดที่มีชีวิตอยู่ตราบใดที่มีลมหายใจเนี่ยมันจะมีหลาย ๆ สิ่งเข้ามา แต่เข้ามาแล้วมันก็ผ่านไปค่ะถ้าเราจมอยู่กับมัน มันก็ไม่ move on มันก็จะอยู่แบบนั้นนะเหมือนเราอยู่ในวงกลมตลอด พอเราถอยออกมานอกวงกลมแล้วก็จะมองเห็นว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร แล้วเราควรจะจัดการยังไง
กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยทำยังไงคะพี่บี
ทุกอย่างมันเกิดจากการฝึก บีมที่มีโอกาสได้พูดต่อหน้าคนเป็น 10 20 30 คนทุกวันนี้โดยที่ไม่เขิน โดยที่ไม่รู้สึกว่าจะเอาไมค์วางกะตรงไหนอ่ะ มันเกิดจากการฝึกเพราะมันคือโอกาส มันคืออะไรที่เราไม่เคยทำแล้วได้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลยก็คือโอกาส เราสามารถควบคุมหลาย ๆ อย่างในชีวิตเราได้ แต่สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก็คือโอกาส ดังนั้นในเมื่อมันมาแล้วเนี่ยก็ทำพอบีมเรียนจบปี 4 บริษัทที่จีนที่เราทำงานพาร์ทไทม์กับเขาทาบทามว่า จะไปเป็นทีม marketing ให้กับเครื่องสำอางไทยที่กวางโจวไหม แล้วก็ตอนปี 4 ได้สอบภาคกแล้วก็ผ่านภาคกเราก็มีทางเลือกว่า 1 ไปสอบปลัดกับเพื่อน หรือบินจีนเลย โอเค งั้นเราลองไปทำงานต่างประเทศดูก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ได้หรือว่าไม่ชอบเราจะกลับมาสายราชการ เราก็ยังอายุน้อยอยู่ธุรกิจอ่ะบีมเป็นคนที่ทำธุรกิจทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย แล้วก็ค้นพบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยที่บีมรู้สึกว่าโลดแล่นได้อยู่วงการธุรกิจต่างๆ ได้ด้วยความมั่นใจคือเรามี plan B ตอนนี้เราทำธุรกิจ มันคือ plan A ที่เราจะไปเรื่อยๆ plan B คืออะไร plan B ก็คือเรามีใบปริญญาเราไปฟังว่า เฮ้ยไม่จำเป็นต้องเรียนจบก็ได้นะเป็นอายุน้อยร้อยล้านก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเรียนจบก็ได้ทำธุรกิจก็ได้ แต่ว่ามันจะมีสักกี่คนที่ประสบความสำเร็จการเรียน 4 ปีเนี่ยมันเหมือนเป็นการซื้อประกันให้ชีวิตตัวเองว่านี่คือใบปริญญา ต่อให้หนูเรียนจบไปหนูจะไปทำงานอะไรก็ช่าง จะไปทำงานตรงสายไม่ตรงสาย แต่นี่คือ plan B ที่เราถือไว้ว่าหนูมีปริญญานะ 4 ปีอะเราก็ตั้งใจเรียนให้จบ หาตัวเองค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆ จะเจอไม่เจอไม่เป็นไร แต่นั่นก็คือการที่เราได้ค้นหาแล้ว แล้วหลังจากเรียนจบเมื่อโอกาสเข้ามาอย่าปฏิเสธโอกาส ชีวิตเป็นทุกวันเนี่ยก็คือไม่มีคำว่าทำไม่ได้ มีแค่ทำได้ช้าทำได้เร็วทำยากหรือทำง่ายแค่นั้น เราสามารถทำได้ทุกอย่าง นะคะ เราสามารถทำได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ เราจะเป็นอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ แล้วโลก 5G เนี่ยมันเร็วมาก เราใช้ไปในทางที่ดี หรือว่าใช้ไปในทางที่ เปลืองเวลาเรา อันนี้เราเป็นคนเลือกได้ เรียนรัฐศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งอะเนาะ แต่จริงๆแล้วเนื้อในของมันแล้วเราได้เรียนหลายๆวิชามากยิ่งขึ้นนะคะก็ฝากให้น้องๆเนี่ยเก็บทุกประสบการณ์เลยมันเป็น4 ปีที่ดีที่สุดในชีวิตอะที่เราได้เรียนรู้อะมันถูกมากๆถ้าหลังจากที่เราจบไปแล้วแล้วเราอยากไปเรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกเราจะต้องจ่ายแพงอะไม่จะต้องจ่ายด้วยประสบการณ์ต้องจ่ายด้วย connection ต้องจ่ายด้วยเงินคือมันจะแพงกว่านี้มากแต่4 ปีในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดแล้วอยากเรียนอะไรทำเลยเรามองกลับไปอะต่อให้ตอนนี้เราเหนื่อยแค่ไหนแต่พอเราผ่านไป4 ปี 5 ปีเราจะรู้สึกว่าเราไม่เสียใจเลยที่เราเคยเป็นเฟรชชี่ครั้งหนึ่งมีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับมาคณะรัฐศาสตร์การที่รวมตัวกับเพื่อนๆในมหาลัยอ่ะมันรู้สึกแค่ว่าเรากลับไปเป็นปีหนึ่งอีกครั้ง
ไปเหมือนใจอยู่ ใจเรารู้ไม่มีลืมได้ ทั่วแคว้
แล้วเดี๋ยวเรามีเวลา
นไทย รัฐเชียงใหม่สร้างชาติไทยให้รุ่งเรือง ใต้ฟ้าสีครามแผ่นดินสยามน้ำลือเลือง น้ำลือเลือง รัฐศาสตร์สินค้าประเทืองให้ไทยรุ่งเรืองสมดังชาติไทย